วันนี้นะคะจะมาแกะกล่อง Little Pony กันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ซื้อมาเพิ่งซื้อใหม่ๆนะคะ ที่เป็นพิงกี้พายนะคะ เห็นไหม Little Pony นะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็เห็นไหมมันเป็นชื่อ Pinkie Pie นะคะ Keep her friend laughing and smiling every day นะคะ นี่เพิ่งซื้อมาจากชิดลมนะคะ มาแกะกันเลย แล้วก็แกะนะคะ แกะออกมานะคะ ก็เจาะตรงนี้นะคะ แกะแล้ว ก็จะมีถ้วยชีสเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เค้กนะคะ แล้วก็น้ำอะไรไม่รู้ น้ำชีสเค้กมั้ง แล้วก็ได้พิงกี้พายมาแล้วหนึ่งตัว คราวนี้ มันจะมีหนังยางผูกอยู่ใช่ไหม แล้วก็แกะมันได้หรือจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าสำหรับฉันนะคะ ก็จะแกะนะคะ สังเกตว่าถ้าเกิดใครซื้อมานะคะ ลองจับขนมาดู ถ้าของแท้นะคะ ขนมันจะนิ่มนะคะ ก็แกะหนังสติ๊กออกมา โพนี่ตัวนี้นะคะ สามารถแต่งทรงผมนะคะ ได้หลายทรงนะคะ แป๊บนึงนะคะ แล้วก็แกะออกมานะคะ ตอนแรกผมมันก็จะยุ่งนิดนึงเพราะว่าเพิ่งแกะนะคะ หนังยางก็ออกไปก่อนนะคะ แล้วนี่นะคะ แล้วก็จะทรงผม ส่วนตัวบางตัวนะคะ ผมมันจะไม่มีเป็นเพชรสายนี้นะคะ เนี่ยสายเพชรนะคะ แต่ตัวนี้ฉันชอบเพราะว่ามันเนี่ย เห็นไหม มีเพชรด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เอาออกด้วยเพราะมันเป็นพลาสติกอยู่ เห็นไหมพิงกี้พายเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นรูปบอลลูนนะคะ รูปลูกโป่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหวีผมนะคะ มันกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การแกะกล่อง น้อง Little Pony ของเรานะคะ นี่นะคะ กินจิ๊บจิ๊บ แล้วก็กินนี่ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ